สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Snowball มีหลายคนนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยไปสปอยหนังเกี่ยวกับสงครามบ้าง และก็มีอีกหลายคนนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยสปอยหนังแนวสยองขวัญอีก ซึ่งพอพูดถึงแนวสยองขวัญแล้วก็แนวสงครามเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง เป็นเรื่องเกี่ยวกับตระกูลวินเชสเตอร์ครับซึ่งตระกูลเนี่ยก็คือบริษัทที่ผลิตปืนนะจนมันมีความเชื่อกันนะครับว่าสาเหตุที่ซาร่าวินเชสเตอร์เนี่ยเธอดูผิดเพี้ยนแปลกๆไปจากคนอื่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้ตายที่ถูกปืนวินเชสเตอร์สังหารนะครับเขาเนี่ยอาฆาตแค้นกับตระกูลของเธอมากๆมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยยอมทำตามคำสั่งของเหล่าวิญญาณนั้นทั้งหมดแต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอาวุธสงครามนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในหมวดของสยองขวัญนั่นแหละครับแต่ว่าคนที่ชอบหนังแนวสงครามเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาสปอยให้ฟังแน่ๆครับและเรื่องนี้นะครับผมก็มีชื่อเรื่องว่าวินเชสเตอร์ครับหากคุณผู้ชมที่ไม่ได้อยากไปดูเนี่ยก็สามารถฟังผมสปอยได้ตอนนี้เลยครับผม จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งครับหมอจิตแพทย์ที่มีชื่อว่าไพรส์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็กำลังดื่มเหล้าคาวนาลีอยู่อย่างมีความสุขอยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดีเนี่ยมาเคาะประตูหน้าบ้านครับเขาเนี่ยมาจากบริษัทวินเชสเตอร์และก็ขอให้หมอไพรส์เนี่ยช่วยงานเขาหน่อยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับวิลเลียมวินเชสเตอร์เนี่ยเขาเสียชีวิตครับมรดกทั้งหมดเนี่ยจึงตกเป็นของซาร่าวินเชสเตอร์ภรรยาของเขาและเอาจริงๆแล้วนะครับในวันนั้นเนี่ยซาร่าวินเชสเตอร์เนี่ยไม่ได้เสียสามีไปแค่คนเดียวครับเธอเนี่ยได้เสียลูกสาวไปด้วยถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะครอบครองหุ้นของบริษัทถึง 51% นะแต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขครับตั้งแต่ที่เธอเสียสามีกับลูกสาวไปเนี่ยสภาพจิตใจของเธอนะครับย่ำแย่มากๆเธอนั้นผันตัวมาเป็นร่างทรงครับแล้วก็ลงทุนสร้างคฤหาสน์และไอ้คฤหาสน์ที่เธอสร้างเนี่ยนะครับมันก็มีความแปลกความพิลึกครับตรงที่ว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยมีแบบการสร้างที่แปลกๆห้องนั่งเล่นติดกัน3ห้องอย่างเงี้ยทางขึ้นที่เป็นทางตันสร้างเสร็จเธอก็สั่งทุบครับแล้วก็สร้างใหม่วนไปเรื่อยๆไม่ซ้ำแบบกันและทั้งช่างและก็คนรับใช้ที่ทำงานที่คฤหาสน์แห่งนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็ทำงานสลับเวรกันตลอด24ชั่วโมงแบบไม่มีวันหยุดครับและเอาจริงๆอะนะเหตุผลที่ชายคนนี้เนี่ยมาจ้างหมอไพส์ไปนะครับมันก็เป็นเพราะว่าผู้ถือหุ้นคนอื่นเนี่ยลงมติกันครับว่าซาร่าวินเชสเตอร์เนี่ยเป็นบ้าครับและพวกเขาเนี่ยก็วางแผนที่จะเขี่ยเธอออกไปเพราะคิดว่าเธอเนี่ยไม่น่าจะบริหารงานได้อีกแต่ว่าคุณนายวินเชสเตอร์นะครับแกก็เข้าใจครับที่ทุกคนเนี่ยหาว่าแกบ้าแกก็เลยยอมให้หมอเนี่ยมาวินิจฉัยอาการของแกตามมติของบริษัทครับและหมอคนที่แกเลือกเนี่ยนะครับก็เป็นหมอจิตแพทย์ชื่อดังของแคลิฟอร์เนียหรือก็คือหมอไพส์นั่นแหละครับตอนแรกเนี่ยหมอก็ไม่ยอมหรอกนะคือดูแล้วเนี่ยหมอแกไม่ค่อยอยากไปครับแล้วแต่ด้วยวงเงินมหาศาลที่คุณนายวินเชสเตอร์ให้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้หมอตกลงครับผมโดยที่คุณนายวินเชสเตอร์เนี่ยแกอนุญาตให้หมอนอนที่บ้านได้ครับซึ่งปกติเนี่ยแกจะไม่อนุญาตให้ใครนอนที่นี่ครับพอหมอไปถึงนะครับเขาเนี่ยก็ได้เห็นคฤหาสน์ที่แปลกประหลาดม มากๆแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนและคนของบ้านวินเชสเตอร์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็บอกหมอว่าหมอคืนนี้เนี่ยอาจจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยก่อสร้างกันตลอด 24 ชั่วโมงและในระหว่างที่หมอรออยู่ในห้องรับแขกเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆอยู่ตลอดครับและพอหลานของคุณนายวินเชสเตอร์เข้ามาเนี่ยนะครับเธอเนี่ยก็บอกกับหมอเลยครับว่านี่ทำตัวให้มันเหมาะสมด้วยนะห้ามเอาปืนเข้าบ้านหมอก็อึ้งๆไปแป๊บนึงนะครับเพราะว่าดูเนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบมากๆแต่ถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะดูเจ้าระเบียบมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่พวกลูกน้องพวกคนใช้พูดกันเนี่ยก็มีแต่แง่ดีทั้งนั้นเลยนะที่พูดถึงคุณนายวินเชสเตอร์ครับและภายในคฤหาสน์แห่งนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูแปลกๆไปบ้างแต่ว่าวัสดุที่ใช้แต่ละอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งของที่มีคุณภาพและก็ราคาสูงมากๆครับและในระหว่างที่หมอพักผ่อนอยู่เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่คุณนายวินเชสเตอร์คนเดียวนะครับที่มีจิตใจที่บอบช้ำจากการเสียคนรักไปแต่ตัวหมอไพส์เองเนี่ยก็เป็นเหมือนกันครับและการที่หมอเสียเมียไปเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเครียดเรื่องเมียมากๆจนทำให้ถึงขั้นบางครั้งเนี่ยต้องแอบใช้ยากันเลยครับและพอถึงมื้อเย็นนะครับหมอไพส์เนี่ยก็ได้เจอกับคุณนายวินเชสเตอร์ครั้งแรกแล้วหมอเนี่ยก็พยายามชวนคุยนะประมาณแบบเอ้ยปืนวินเชสเตอร์ของคุณเนี่ยโหดีมากๆเลยนะเป็นปืนที่แบบราคาสูงแล้วก็คุณภาพดีมากๆซึ่งคุณนายวินเชสเตอร์เนี่ยก็เหมือนจะไม่ค่อยจะชอบใจเท่าไหร่ครับประมาณแบบว่าอ๋อดีเหรอไอของที่ไว้ใช้ฆ่าคนเนี่ยนะและเธอนะครับก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเองก็เสนอให้บริษัทเนี่ยไปลงทุนธุรกิจในด้านอื่นบ้างที่ไม่ใช่อาวุธแต่ก็ไม่มีใครสนใจครับแถมจะเขี่ยแกทิ้งด้วยซ้ำในตอนนี้นะครับหมอเองเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยอาการของเธอเนี่ยมันอาจจะมาจากความรู้สึกผิดเรื่องการค้าอาวุธด้วยก็ได้ครับในคืนแรกที่หมอได้นอนในคฤหาสน์แห่งนี้เนี่ยนะครับเขาก็ฝันร้ายครับผมในฝันของเขานะครับมีเสียงของเมียเขาพูดขึ้นมาว่าคุณเนี่ยไม่เชื่อฉันคุณคิดว่าฉันเป็นบ้าและเธอก็ยิงตัวตายครับหมอเนี่ยก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกและพอหมอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาเนี่ยก็เลยอยากจะออกไปรับบรรยากาศด้านนอกครับมันก็เลยทำให้เขานั้นได้เห็นพฤติกรรมแปลกๆของคุณนายวินเชสเตอร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับผมและในคืนนั้นนะครับหมอเนี่ยก็เหมือนจะได้เจอวิญญาณครั้งแรกครับตั้งแต่คืนแรกที่นอนเลยแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าในบ้านของคุณนายวินเชสเตอร์เนี่ยมันจะมีห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้ครับซึ่งมันเหมือนกับห้องในบ้านของหมอมากๆแล้วก็เป็นห้องโปรดของหมอไพส์นะครับเวลาที่เขาเครียดเนี่ยเขาจะไปคลายเครียดอยู่ในห้องนั้นครับซึ่งตอนที่เขาเจอผีเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเขาหลอนยาที่ตัวเองระงับประสาทครับเขาก็เลยพยายามที่จะเข้าไปในห้องนั้นเพื่อไปสงบสติอารมณ์แต่ว่าเขาเนี่ยดันไปเห็นเฮนรี่ก่อนครับลูกชายของหลานสาววินเชสเตอร์ครับกำลังจะกระโดดฆ่าตัวตายแต่ว่าโชคดีครับผมที่เขาเนี่ยสามารถไปรับเฮนรี่ไว้ได้ทันแต่ว่าเฮนรี่นะครับไม่ได้ขอบคุณอะไรครับดันพูดกับเขาว่าฉันเห็นแกมันก็เลยทำให้หมอเนี่ยหลอนมากๆครับผมถึงกับต้องแอบใช้ยากันเลยทีเดียวรุ่งเช้ามานะครับก่อนที่จะเริ่มวินิจฉัยเนี่ยหมอก็เหมือนจะเป็นห่วงอาการของเฮนรี่อยู่นะครับซึ่งคุณนายเนี่ยแกก็ขอบคุณนะครับที่หมอเนี่ยเป็นห่วงเฮนรี่และก็ช่วยชีวิตเอาไว้เมื่อคืนและแกก็บอกกับหมอครับผมว่าฉันยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับคุณนะแต่ว่าคุณเนี่ยห้ามโกหกฉันเหมือนกันฉันเนี่ยจะตอบความจริงทุกอย่างและยังไม่ทันได้พูดอะไรกันเลยนะครับแกเนี่ยก็ยิงคำถามก่อนเลยครับเมียคุณเนี่ยเขาไว้ใจคุณไหมเมียคุณชื่อรูบี้ใช่หรือเปล่าเมื่อคืนคุณแอบใช้ยาใช่ไหมหมอก็เลยทำแบบเฮ้ยผมไม่ได้ใช้ยา มันไม่ต้องถามเรื่องผมอะเราเนี่ยต้องพูดเรื่องของคุณไม่ใช่มาถามผมคุณนายเขาก็ทำหน้าเหมือนไม่ค่อยพอใจนะครับแต่ว่าแกก็ตอบครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกน่ะถูกสาปแกเห็นวิญญาณที่ตายด้วยปืนของวินเชสเตอร์หมอเนี่ยก็เลยบอกว่าผมคิดว่าคุณน่าจะคิดไปเองนะมันเป็นเรื่องปกติแหละการเห็นภาพหลอนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งคุณนายวินเชสเตอร์ตอนนั้นนะครับแกก็เข้าใจครับผมแต่ว่าแกก็สั่งห้ามนะครับว่าต่อไปนี้นะหมอห้ามออกจากห้องตอนดึกและก็ห้ามมาใช้ยาในบ้านของฉันด้วยและในคืนนั้นนะครับผมทั้งเสียงก่อสร้างและก็ทั้งเสียงระฆังเนี่ยมันก็เลยทำให้หมอไม่สามารถทนอยู่ในห้องนั้นได้ครับเขาเนี่ยก็เลยแอบออกไปครับและในระหว่างที่เขาเดินออกมาเนี่ยนะครับเขาก็ได้เห็นบันไดอันนึงครับที่มันแปลกมากๆคือมันเป็นบันไดทางขึ้นแต่ว่าเป็นทางตันครับและเขาเนี่ยก็ได้แอบเห็นคุณนายวินเชสเตอร์ที่มีท่าทางแปลกๆครับเหมือนแกเนี่ยจะเขียนสถานที่อะไรสักที่หนึ่งครับผมและเขาเนี่ยก็ได้เจอดีอีกครั้งครับแต่ว่าตอนนั้นนะเขาก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยได้เจอกับวิญญาณจริงๆเขาคิดว่าเขาเนี่ยหลอนยาไปเองซึ่งพอรุ่งเช้ามาเนี่ยนะครับคุณนายเนี่ยก็ยิงคำถามใส่เหมือนเดิมครับว่าคุณเคยตายมาก่อนใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหมอคนนี้เนี่ยเคยตายมาจริงๆครับแต่ว่ามันเป็นการตายแค่3นาทีเท่านั้นหมอเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นแค่แบบ3นาทีเนี่ยผมเนี่ยถูกยิงแต่ก็มีคนมาช่วยผมได้ทันหัวใจผมหยุดเต้นไปแค่แป๊บเดียวและตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเก็บกระสุนอันนั้นไว้เลยนะเก็บไว้เป็นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจซึ่งพอคุณนายวินเชสเตอร์เห็นว่าหมอเนี่ยเก็บกระสุนอันนั้นเอาไว้นะครับแกเนี่ยก็เลยบอกกับหมอว่าอาวุธที่ใช้สังหารคนเนี่ยมันมีอานุภาพโยงใยกับชีวิตหลังความตายนะและเขาก็ถามต่อครับว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณออกจากห้องใช่ไหมหมอเองก็ยอมรับครับซึ่งมันทำให้ตอนนั้นเนี่ยคุณนายดีใจมากๆครับที่หมอไม่ได้โกหกและเธอเนี่ยก็เลยบอกครับผมว่าทั้งหมดที่ฉันทำเนี่ยผีที่โดนปืนวินเชสเตอร์ยิงตายเป็นคนสั่งให้ฉันทำทั้งหมดทำให้เหมือนสถานที่ที่เขาตายและเขาจะยอมให้อภัยและพอวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยให้อภัยแล้วนะครับเธอเนี่ยก็จะทุบห้องนั้นทิ้งครับเพื่อไปสร้างให้ผีตัวใหม่ที่มาขอเรื่อยๆแต่มันก็ไม่ได้มีทุกตัวนะครับที่ยอมแบบนี้ตัวไหนที่ไม่ยอมเนี่ยเธอเนี่ยก็จะตอกตะปูขังเอาไว้ด้วยตะปู13ดอกครับซึ่งตอนนั้นถามว่าหมอเชื่อไหมไม่ครับผมหมอบอกเลยว่าไม่เชื่อแต่ว่าคุณนายวินเชสเตอร์เนี่ยก็ยังเข้าใจอยู่นะครับและหลังจากนั้นนะครับหมอเนี่ยก็ไปถามหลานของคุณนายวินเชสเตอร์ครับซึ่งเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อป้าของเธอเหมือนกันครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็เข้าใจป้าของเธอนะครับเพราะว่าป้าของเธอเนี่ยเสียผัวไปแล้วก็เสียทั้งลูกไปด้วยส่วนเธอเองเนี่ยก็เสียผัวของเธอไปเหมือนกันครับก็คือพ่อของเฮนรี่นั่นแหละและในระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่เนี่ยนะครับเฮนรี่เนี่ยอยู่ดีๆก็ไปเอาปืนมาไล่ยิงคุณนายวินเชสเตอร์ครับซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็คือโดนผีเข้านั่นแหละแต่ว่าพอหมอไพส์มาเจอเนี่ยนะครับหมอไพส์เนี่ยก็บอกว่าเอาเฮนรี่ไปส่งโรงพยาบาลเถอะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยหลานของคุณนายวินเชสเตอร์เนี่ยแกก็เห็นด้วยกับหมอครับแต่ว่าคุณนายเนี่ยแกไม่ยอมครับทำยังไงก็ไม่ยอมหมอเนี่ยก็เลยเครียดมากๆครับผมคือแบบเป็นห่วงเฮนรี่ด้วยไงและในระหว่างที่หมอกำลังเครียดอยู่เนี่ยนะครับมันก็มีคนใช้คนหนึ่งในบ้านครับเข้ามาพูดด้วยกับหมอประมาณแบบว่าเฮ้ยคุณเนี่ยต้องเชื่อคุณนายนะแกพูดจริงตลอดคนงานที่นี่ทุกคนน่ะเคยเห็นกันหมดมันมีทั้งเสียงแปลกๆมันมีทั้งอะไรแปลกๆในบ้านหลังนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยคุณนายเนี่ยแกไม่โกหกหรอกและเขาเนี่ยก็พาหมอเดินไปที่บันไดที่เป็นทางตันครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าพวกวินเชสเตอร์ทุกคนเนี่ยพวกมันต้องตาย หมอก็ตกใจสิครับผมแล้วก็รีบไปบอกคุณนายเลยว่าเฮ้ยเด็กของคุณเนี่ยมันบ้าไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆมันขู่ฆ่าคุณด้วยคุณนายเนี่ยก็เลยบอกว่าคุณเห็นเขาใช่ไหมเมื่อ20 ปีก่อนเนี่ยพี่น้องทหารของเขาเนี่ยถูกยิงตายด้วยปืนวินเชสเตอร์ยิงแบบร่างกระจุยเลยตอนนั้นเนี่ยอานุภาพของปืนวินเชสเตอร์เลยถูกเล่าขานไปทั่วทั้งอเมริกาจ่าคนนั้นนะครับที่เป็นผีมาหลอกหมอที่เหมือนแบบว่าเป็นคนใช้ในบ้านเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเขาเป็นจ่าทหารคนหนึ่งในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยด้วยความแค้นครับเขาเนี่ยก็เลยคิดที่จะฆ่าล้างทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำอาวุธชิ้นนี้ทั้งหมดคือประมาณแบบว่าปืนทั่วๆไปเนี่ยมันยิงแล้วก็ร่างทะลุเฉยๆครับแต่ว่าของปืนวินเชสเตอร์เนี่ยด้วยเทคโนโลยีทางวิศวกรรมของสมัยนั้นเนี่ยยิงไปจนร่างกระจุยครับผมเขาก็เลยเกิดความแค้นตระกูลนี้มากๆก่อนตายนะครับเขาเนี่ยก็ได้ขังตัวเองไว้ในห้องโชว์ปืนครับถึงแม้ว่าคุณนายเนี่ยจะทำห้องนี้ให้ตามสั่งของมันแล้วนะครับมันก็ยังไม่ยอมครับผมและอยู่ดีๆก็เหมือนกับเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาครับแล้วเฮนรี่เนี่ยก็ดันหายตัวไปตอนนั้นด้วยซึ่งแม่ของเฮนรี่เนี่ยก็ออกตามหาครับหมอที่เข้าใจว่าตัวเองเห็นภาพหลอนนั้นนะครับก็เลยวิ่งเข้าไปที่ห้องต้นไม้นั้นอีกครั้งหนึ่งครับผมและเขานะครับก็ได้พบความจริงว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ห้องนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อเมียของเขาครับที่ใช้ปืนวินเชสเตอร์เนี่ยยิงตัวเองตายเพราะว่าน้อยใจที่หมอเนี่ยคิดว่าเธอบ้าครับและในตอนที่เธอยิงตัวตายเนี่ยปืนมันก็ได้ลั่นไปโดนหมอด้วยครับนั่นแหละคือสาเหตุที่หมอบอกว่าเคยตายมาแล้วหนึ่งครั้งซึ่งตอนนี้นะครับผมวิญญาณของเมียหมอเนี่ยก็บอกหมอว่าเลิกรู้สึกผิดได้แล้วถ้าคุณยังยึดติดกับฉันอยู่แบบนี้เนี่ยฉันยังไม่สามารถไปเกิดได้นะฉันให้อภัยหมดแล้วและเมียของหมอนะครับก็ได้พูดด้วยว่าเขาเนี่ยชอบนิทานที่หมอเล่าให้ฟังมากๆซึ่งเป็นนิทานที่เกี่ยวกับลาตัวนึงเนี่ยมันกำลังตกหลุมแล้วก็กำลังจะตายครับแต่ว่ามีลุงแก่ๆคนนึงเนี่ยเห็นแล้วก็สงสารแต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงก็เลยขุดดินเนี่ยฝังลาตัวนั้นไปจะได้ไม่ต้องแบบหิวตายทรมานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลาตัวนั้นเนี่ยดันรอดออกมาได้ครับผมเพราะว่าดินที่ลุงจะฝังเขาเนี่ยลาตัวนั้นเนี่ยมันก็เอาเท้าถีบดินอันนั้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับมันก็เลยรอดได้สรุปประมาณแบบว่าสิ่งที่จะฆ่ามันเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่สามารถช่วยมันได้พอหมอตื่นมานะครับมันก็เหมือนว่าผีทุกตัวเนี่ยจะเตรียมอาวุธให้พร้อมเลยครับเพื่อไปสู้กับไอ้ผีจ่าตัวนั้นที่บันไดทางตันพอหมอขึ้นไปที่บันไดทางตันเนี่ยนะครับคุณนายวินเชสเตอร์เนี่ยแกก็รออยู่แล้วครับแล้วหมอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อคุณแล้วนะซึ่งตอนนี้นะครับผมหลานของคุณนายเนี่ยก็กำลังออกตามหาเฮนรี่ลูกชายของเธออยู่ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ผีพวกพี่น้องของจ่าเนี่ยนะครับมันจะเอาเฮนรี่ไปอยู่ด้วยครับผมซึ่งคุณนายเนี่ยนะครับก็เลยบอกว่าให้หมอเนี่ยรีบตอกตะปู13ดอกเพื่อขังไอ้ผีจ่านี้ไว้ครับซึ่งพอหมอตอกเสร็จนะมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับเอาปืนยิงมันก็ทะลุครับผมยิงผีไงมันก็ยิงไม่โดนอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นนะครับผมหมอเนี่ยก็นึกถึงนิทานที่เล่าให้เมียฟังครับว่าสิ่งที่ฆ่ามันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยมันก็ได้และก็คำพูดของคุณนายนะครับที่คุณนายเนี่ยเคยพูดกับพระเอกเอาไว้ครับว่าอาวุธสังหารเนี่ยมันมีอานุภาพโยงใยกับชีวิตหลังความตายเขาก็เลยเอากระสุนอันนั้นนะครับที่เขาเก็บเอาไว้เนี่ยยิงไปที่ผีจ่าครับและเขาเนี่ยก็สามารถปราบผีจ่าลงได้ หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจกันครับโดยที่คุณนายวินเชสเตอร์นะครับบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยเขายังรักเธออยู่นะส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาจะสร้างบ้านนี้ไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดซึ่งหมอไพส์เนี่ยก็เข้าใจครับผมแล้วก็หมอไพส์เนี่ยก็สรุปผลวินิจฉัยด้วยครับว่าซาร่าวินเชสเตอร์นั้นเธอมีอาการปกติครับซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยนะครับซาร่าวินเชสเตอร์เนี่ยเธอเสียชีวิตลงในปี 1922 ครับและคฤหาสน์สุดประหลาดของเธอเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องลือเรื่องของความหลอนไปทั่วทั้งอเมริกาครับผมและทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือเรื่องราวของวินเชสเตอร์ครับซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับได้คะแนนใน IMDb ไปเนี่ย 5.4 คะแนนครับผมส่วนใน Rotten Tomato เนี่ยได้ไปแค่ 14% เองนะถือว่าน้อยมากๆเลยครับแต่เอาจริงๆหนังเรื่องนี้ผมเองก็งงหลายๆจุดเหมือนกันนะครับตรงที่ว่าไอ้กระสุนอันนั้นเนี่ยทำไมมันถึงใช้สังหารผีจ่าตัวนั้นได้คือมันผมเองก็พยายามดูหลายรอบนะแต่ว่ามันก็มีแค่คำพูดของคุณนายวินเชสเตอร์นะที่ประมาณแบบว่าอาวุธสังหารเนี่ยมันมีอานุภาพโยงใยกับชีวิตหลังความตายซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะครับแต่ก็ค่อนข้างงงพอสมควรซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมสโนว์บอลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ